สื่อสารเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
ใครก็เข้าใจได้อย่างนั้นน่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นอย่างนั้น เขาจึงได้มีผู้ที่เขายกย่องเป็นปราชญ์ด้วยซ้ำไปในประเทศ บอกว่าอย่าเอาศาสนาโลกุตระอย่าเอาศาสนาที่ไปถึงนิพพานมาสอนคน ถ้านิพพานแล้วเนี่ยของพระพุทธเจ้าหรือของใครเขาก็คิดว่าของพระพุทธเจ้าเพราะเขาก็เป็นพุทธกัน ถ้าหมดความอยากแล้วกันจริงๆแล้วแล้วก็มันไม่ทำอะไรนี่มันก็เข้าใจง่ายๆพูดมิติเดียวง่ายๆไม่จะมีสัจจะย้อนสภาพไม่มีปฏินิสักขะ ไม่มีความ ลึกซึ้งอะไร เอาโลกุตระมาสอนคนคนมันก็ไม่ อยากได้ใครดีอะไรมันก็ไม่ทำอะไรมันก็พัฒนาประเทศไม่เกิดถ้าคืนมีแต่นักบวชหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมไปนิพพานกันหมดแล้วใครจะเป็นคนสร้าง ทุกคนก็ไม่สร้างทุกคนสงบ ทุกคนก็ไม่อยากได้แล้วไม่อยากเอาไม่อยากเป็นไม่อยากมีเพราะความรู้สึกเขาเคยสร้างอะไรทำอะไรด้วยความโลภด้วยความอยากมาให้แก่ตัว แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าไอ้อยากมาให้แก่ตัวกับอยากไม่มาให้แก่ตัวอยากให้แก่ผู้อื่นอยากเพื่อผู้อื่นนะมันไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เข้าใจความลึกซึ้งซับซ้อนอันนี้แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นจริง อันนี้นี่แหละ มันถึงให้ทำให้ศาสนาเสื่อมเพราะไปเอายอดของศาสนาทิ้งซะแล้ว ไม่ให้มาทำอะไรซะแล้ว แล้วเลยกลายเป็นเหมือนกับเล่ห์เล่ของคนในโลก ขจัดคนที่ดีที่ทำถูกต้องออกไป หรือไม่ก็บอกว่าถ้าจะ ปฏิบัติธรรมะก็สนับสนุนแต่ไปเถอะถ้าปฏิบัติธรรมะแบบโลกุตระแล้วก็เข้าป่าไป ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่แล้วมันยังเห็นความอยากอยู่ อย่างโพธิรักษ์เนี่ยโอ้ ยังอยากดัง ยังอยากได้อยากเป็นอยากมี อยากไอ้นนไอ้นี่อะไรอยากใหญ่อยากโตอะไรก็แล้วแต่เขาก็มองไปอย่างนั้นนะซึ่งอาตมาเข้าใจเขานะสงสารเขาอยู่ไม่รู้จะทำยังไง เราก็ได้แต่ทำความดีถ้าพวกเรานี่เข้าใจอย่างที่ได้แนะนำอะไรอะไรพวกนี้มาแล้ว ก็จงทำอาตมาก็บอกแล้วแต่ต้นว่าให้พวกเราสอบทานสภาวะจริงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบางทีมันดูแล้วมันเป็นสัจจะย้อนสภาพ ว่าลักษณะสัจจะย้อนสภาพเนี่ยข้างนอกดูเหมือนเราอยากแต่ใจเราไม่ได้อยากให้แก่ตัวเองเนี่ยมันอ่านไม่ออกหรอกคน ไม่มีตัวกูเนี่ยใครจะรู้เราเองที่รู้ไปฉันก็กรรม แม้เดี๋ยวนี้เนี่ยร่างเป็นคนนะแต่ใจกำลังสะสมความเป็นหมาเป็นหมาไปเรื่อยๆถึงเวลาวาระก็เข้าท้องหมา ตามความเป็นจริงต้องไปอ่านในคนคืออะไรนั่น ที่อธิบายเอาไว้อันนี้จำได้อยู่ว่ายกตัวอย่างหมานั่นเอง ในขณะที่ตัวเองเป็นคนแท้ๆยังสะสมวิญญาณหมาสะสมสิ่งที่จะพาไปมันก็อยู่ที่ วิบากของกรรม จะบอกว่าไม่ใช่ตัวจิตก็ไม่ใช่ตัวจิตแต่มันอยู่กับจิต มันสั่งสมเป็นสัญญาเวทนาสังขารอยู่ในจิต แล้วมันก็เป็นวิญญาณเป็นอะไรอยู่ในจิตเป็นธาตุรู้เป็นธาตุสั่งสมวิบากอยู่ในนั้น ถ้ามันยังไม่หมดตัวที่จะ เป็น จิตที่สะอาดบริสุทธิ์จนกระทั่งถึงปรินิพพาน ถึงนิพพานที่แท้มันก็ไม่ละ กรรมเป็นเครื่องอาศัยตราบใดที่คุณยังไม่ปรินิพพานคุณจะดีสุดยอดมีกุศลมากมาย คุณได้อาศัย หรืออกุศลคุณก็ได้อาศัยอกุศลนั่นแหละมันได้อยากอาศัยโดยซ้ำเป็นอกุศลแต่มันก็ต้องเป็นตามวิบาก เราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นหรอกอกุศล แต่ถ้าคุณทำอยากไม่อยากมันก็เป็น ทำโดยไม่อยากมันก็เป็น เพราะกรรมก็คือตัวธรรม แม้ไม่อยาก แต่เป็นกรรมที่ทำทำมันดีมันก็ดี ยกตัวอย่างอย่างที่ตักน้ำใส่ตุ่มแม่ใช้ให้ไปตักน้ำใส่ตุ่ม โอ้ เราไม่อยากตักอะแต่จำเป็นต้องทำตักมันทั้งที่ไม่อยากเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็เต็มตุ่ม ไม่ต้องอยากมันก็เกิดผล แต่ทำมันถูกสัจจะทำมันถูกเรื่องราวของมัน ไม่อยากแหมนี่ไม่อยากฆ่าคุณเลยนะแต่เอามีดแทงเขาตรงหัวใจด้วยนะไม่อยากฆ่าคุณเลยนะก็ <laughs> ไม่มีปัญหาแล้วคุณเอามีดจิ้มหัวใจเขาแรงๆจนกระทั่งหัวใจเขา ทำงานต่อไม่ได้คนนั้นตายไม่อยากฆ่าเขาหรอกแต่เขาตาย ตายเพราะกรรมของคุณทำด้วย จะว่าไม่บาปเพราะเราฆ่าด้วยความไม่อยากนี่ ฆ่าด้วยจิตว่างด้วยนี่ไม่มีบาป <laughs> มันก็เป็นพลวะปัจจัยของกรรมอย่างนั้นแหละคือไม่รู้จิตนะไม่รู้จิตตัวเองถ้าจะไปทำทำไม สิ่งนี้เป็นกุศลอกุศลเราต้องรู้ทั้งนอกและใน นะ เมื่อพวกเราได้มาศึกษาฝึกฝนแล้วเราก็มาได้ทำตนอย่างที่เป็นเนี่ยเราจะรู้ทั้งนอกและในจะรู้คุณประโยชน์ ว่าเราเองมีคุณมีประโยชน์จริงหรือไม่ แค่แต่ว่า เราเองเราไม่ต้องศึกษาทางปรมัตถ์แต่เราเข้าใจ ว่า กายกรรมวจีกรรมสร้างสรรค์อย่างนี้เนี่ยมันดีนะ มันเป็นคุณค่าประโยชน์แก่โลก ทำถวายพระเจ้าไปเลย อย่างที่เคยอธิบาย ไม่หมดอัตตาหรอก แต่ว่าเป็นคุณค่าความดีงามนะสร้างสรรค์อย่างนี้งานนี้ควรทำอย่างนี้ควรทำสร้างสรรค์จำเป็นและทำแล้วก็ เสนอสนองให้แก่มนุษย์ ให้มนุษย์ได้รับไปเลย มนุษย์ก็ได้รับไปเป็นคุณค่าประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศล เราก็เข้าใจเราก็ทำ ไม่ต้องไปถึงนิพพานอะไรหรอกมีแต่คุณงามความดีมีแต่กุศลอย่างนี้มันยังเป็นยอดเป็นเลิศเลยในโลกมันยังดีเลยในโลกในสังคมนี้แล้วก็สร้างสรรค์กันคนก็รู้เราก็รู้ใครก็เข้าใจเป็นของดี มองไปในเชิงร้าย อาตมาว่าอาตมาบริสุทธิ์ใจอาตมาเชื่อตัวเอง อาตมาขอถามคุณหน่อยว่าคุณมาบวชนี่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่า หรือคุณโง่ถูกผมหลอกมา โง่มาทำอย่างนี้มาละลดโลภมาละลดอะไรออกไปแล้วก็ให้พามาขยันหมั่นเพียรเนี่ย มาสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ต้องเอาเป็นของตัวของตนอย่างเงี้ย คุณเห็นชัดแจ้งเข้าใจด้วยเหตุด้วยผล ด้วยญาณปัญญาหรือว่า อย่างนี้มัน ถูกหลอกนี่หว่าจริงๆเราก็ต้องไปทำอย่างนู้นและสุจริตธรรมดาก็ทำงานก็ต้องได้ของตอบแทน เป็นลาภเป็นยศเป็นธรรมดาอยู่อย่างนู้นแล้วถูกต้องไอ้อย่างนี้เนี่ยมาทำให้คนอื่นโง่ตายเลย อะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้บำเรอบำรุงอะไรเลยข้าวให้กินมื้อเดียวน้ำเปรี้ยวน้ำหวานก็ยังไม่ให้กินเลยมันเข้มงวดกวดขันเหลือเกินเนี่ยโอ้โหทรมานจะตาย อะไรต่างๆนานา คุณรู้สึกว่าคุณมีอะไรอยู่หรือคุณหวังอะไรอยู่ลึกๆที่มาทำอย่างนี้แล้วจะได้เป็นใหญ่เป็นโต จะได้เป็นศาสดา จะได้เป็น อะไรอ่ะที่มันจะยิ่งจะใหญ่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนจะได้เป็นผู้มีบริวาร มีอะไรต่ออะไร ผมว่าอย่างนั้นน่ะ คุณนี่ต่อไปจะได้มีบริวารมากจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้เป็นเจ้าเป็นนาย แม้แต่สรรเสริญเยินยอผมอธิบายอย่างนั้นเหรอว่าคุณจะได้นะจะได้รับ และคุณก็จะต้องดีใจกับมันนั่นแหละเป็นของตอบแทน สอนอย่างนี้เหรอ ผมสอนอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่ได้สอนอย่างนี้นะไม่ได้ให้มันหลง แม้แต่คุณจะมีตามธรรมบ้างคนเขาจะมาสรรเสริญเยินยออย่าว่าแต่สรรเสริญเยินยอเลยคนเข้าใจไม่ได้นะเขาดินทาว่าร้ายจะเอาเป็นเอาตายอย่างที่มันเป็นอยู่นี่ด้วยซ้ำแต่คุณแน่ใจชัดไหมว่าคุณทำนี่ถูกต้องแล้วดีแล้วทำได้เท่าไรก็ทำไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาจะมาจับก็ให้จับดีๆจะคุมขังก็ว่าไปมีความจริงอะไรเราก็สู้เท่าที่ความจริงเรามี พูดความจริงบอกไป เท่าไรก็เท่านั้นความจริงบอกไปแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ยังเชื่อตามที่เขาเชื่อว่าเราจะมาผลาญสังคมจะมาทำร้ายสังคมจะมาทำลายศาสนาเป็นเสี้ยนหนามศาสนาอะไรก็เอ้า ก็เราทำให้เขาเข้าใจไม่ได้มันเก่งเท่านี้บอกความจริงก็มีความจริงเท่าไหร่เทความจริงหมดกระบะแล้วก็เท่านั้น จะจับก็จับจะขังก็ขัง ขังให้กินข้าวก็กินไม่ให้กินก็ไม่กิน ให้กินข้าวกินแล้วก็ยังไม่ตายขังจบแล้วถึงเวลาก็ไล่ออกมาก็ออกมา ออกมาก็มาทำในสิ่งที่ดีต่อ สิ่งไหนที่เราว่าดีเราก็ทำต่ออาตมาก็ยืนยันว่าถึงจะจับขังกี่ปีกี่เดือนยังมีเวลาวาระอยู่ก็ทำอย่าว่าแต่ ขังแล้วไม่ทำเลย ขังก็ไปทำในคุกนั่นแหละ ทำอยู่อย่างนี้อย่างที่ถูกจับนี่แหละ หาว่าเราทำอย่างนี้เนี่ยเป็นความผิดก็ทำอย่างนี้แหละ อาตมาว่าไม่ผิดอาตมาทำอย่างนี้อาตมาไม่ผิด อาตมาจะพาลดละกิเลสตัณหาลงไปนี่กายกรรมวจีกรรมต่างๆนานานี่ อย่าไปรุนแรงอย่าไปทำให้มันเบียดเบียนผู้อื่นสร้างสรรค์ทำใจให้อย่าไปที่ได้คิดร้ายมุ่งร้ายกับใครหมายดีกับเขาแม้เขาจะเป็นศัตรูก็อย่าไปคิดว่าเขาจะมาทำร้ายเขาไม่รู้ต้องเอ็นดูเขาต้องรู้เขาต้องสงสารเขาต้องเข้าใจเขาว่าเขาไม่รู้นะ ว่าเราเองเนี่ยเราหมายดีต่อเขาเขาเองเขาไม่รู้ตัวเขายังมีอำนาจโลภโกรธหลงมีความกลัวบางทีก็กลัวอำนาจเบื้องบนเบื้องนั่นเบื้องนี้ต้องทำไปทั้งที่บางทีพอเข้าใจอยู่นะว่าโอ้ไอ้นี่ไม่ค่อยถูกนะแต่ไม่ได้หรอกเราต้องรักษาฐานะเกียรติยศลาภ สรรเสริญอะไรของตนเองไว้ต้องทำตามที่เขาสั่งอะ ทำจะจัดการยังไงทั้งที่บางทีขัดแย้งใจอยู่เอ๊ะไปทำทำไมกับคนดีแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราจะต้องเอาเงินเอาทองเอาลาภเอายศเอาสรรเสริญอยู่ต้องทำตามที่เขาสั่งทั้งที่ไม่เห็นด้วยขัดแย้งอยู่ เอ๊ะไม่ถูกนะต้องทำ ไม่ทำไม่ได้หรอกไม่ทำก็อดลาภสิอดยศสิ อดสรรเสริญอดโลกียสุขสิ มันก็ต้องทำอยู่มอบตนในทางผิดก็ต้องจำนนอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็เป็นคนที่ยัง ไม่จริงจังกับสัจจะ คนที่ยังไม่มั่นคงต่อสัจจะยังไม่ซื่อตรงต่อสัจจะ แม้จะขัดแย้งอย่างนั้นก็ต้องยอมอยู่เพราะ อย่างน้อยก็ อคติฉันทาคติก็ตามหรือ ภยาคติก็ตามกลัวตัวจะขาดลาภยศสรรเสริญโลกียสุขกลัวว่าจะขาดสิ่งที่ตัวเองนึกว่าสำคัญลาภยศสรรเสริญโลกียสุขมันสำคัญเหลือเกินในชีวิต เขาก็ต้องทำ เพราะเขาขาดสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งน่าได้น่ามีน่าเป็นนั้น เขาขาดไม่ได้หรอก เขาต้องยอมทำทั้งที่ขัดแย้งบางคนไม่ขัดแย้งหรอกเห็นจริงตามเลยอ้าวอันนั้นก็แล้วไปเห็นจริงตามเขาก็เข้าใจของเขาอย่างนั้นขัดแย้งกับเรา เราว่าเราทำดีเขาก็ว่าเราไม่ดี เราก็ต้องถูกปราบแน่นอน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในโลกมันคนละเรื่องกันคนละอย่างกัน มันก็ต้องเป็นธรรมะสงครามแก่กันและกันไป เราก็ต้องมองเราก็ต้องดูที่เราเราไม่เก่งไม่สามารถนะที่ทำให้เขาเข้าใจสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกที่ควรไม่ได้ เมื่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องยอมรับว่าเราเองเราทำให้เขาเข้าใจไม่ได้ เมื่อไม่ได้เราจะบอกแล้วว่าบังคับกันไม่ได้บังคับให้คนฉลาดมันบังคับไม่ได้บางคนบังคับให้คนรู้มันบังคับไม่ได้ บังคับไม่ได้เราก็ต้องก็จำยอมรับ เพราะงั้นก็เลี่ยงกัน เราก็ทำกับผู้ที่ทำกันได้ คนไหนทำไม่ได้ก็ต้องไปทำเขามันบาดใจเขาบ้างอะไรบ้างเราไม่ไปทำกับเขาทำกับคนอื่น แต่มันก็มี relative มีสัมพัทธภาพมันก็ มันก็ยังกระจัดกระจายหรือกระเซ็นไปให้เขาเห็นเขารู้อยู่บ้างเนี่ยมันอยู่ในโลกเดียวกันยิ่งอยู่ในสังคมเดียวกันหรืออยู่ในประเทศเดียวกันอยู่ในแวดวงที่ใกล้เคียงกัน มันก็กระเซ็น ไปถึงไปเห็นให้เขารู้เขาเห็นอยู่บ้างละ แต่มันก็มีฤทธิ์ก็คงไม่แข็งนักไม่แรงนักถ้ามันไม่ไปแรงมากเราไม่ทำจนกระทั่งเกินไปเราก็ประมาณเอาทำได้แค่ไหนก็เอา เขามีฤทธิ์มีอำนาจมีเดช แล้วก็ทำไปจนกระทั่งเสียผลเสียประโยชน์ต่อมนุษยชาติ แทนที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติก็เสียผลเสียประโยชน์ไปอีก เราก็ต้องประมาณว่ามันทำได้แค่นี้มันมีฤทธิ์แค่นี้นี่เราสามารถแค่นี้ต้อง ประมาณต้อง ลดต้องละลงบ้างเอาขนาดนี้เถอะ ถ้าขนาดนั้นมันเสียผลไม่มีอะไรสำหรับตัวเองไม่มีอะไรมากอาตมาจะหยุดเลยไม่ทำงานอะไรเลย นะจะทำก็ทำอย่างเล็กๆน้อยๆทำไม่ต้องไปให้เป็นประโยชน์ต่อความกว้างต่อพหุชนอะไรทำอยู่ในวงแคบๆอยู่ใกล้ๆชิดๆไม่ทำมากทำแรงอะไร ก็ทำได้ ทำได้ ง่ายด้วย ทำได้ง่ายด้วย แต่มันก็ได้ประโยชน์น้อย นะ ประโยชน์น้อยไม่ทันการโลกมันก็โอ้โหที่จริงโลกนี้ต้องการนะ เศรษฐศาสตร์เชิงพุทธอาตมาเห็นว่าดีมานอะไรที่สังคมมนุษย์ต้องการ อะไรคืออุปสงค์ ธรรมะ ธรรมะเป็นอุปสงค์ธรรมะเป็นดีมานของมนุษยชาติทุกวันนี้ มากจริงๆไม่ว่าประเทศไหน ทุกประเทศนะ ธรรมะมันขาดแคลน ความมีคุณธรรมของคนมันขาดแคลนความเห็นแก่ตัวมันมากเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลฉ้อฉลขี้โกงสารพัดวิธีสารพัดที่จะฉลาดโกงมันมาก เฉกตาหรือเฉโกนี่ความเฉลียวฉลาดที่เป็นทางแบบโลกีเนี่ยมีกลวิธีมีอะไรเรียนรู้กันซับซ้อนเอามาใช้กัน ผู้ใดเรียนถึงเอามาใช้ได้ แล้วก็ได้กอบโกยลาภยศสรรเสริญโลกียสุข มากกว่าเขา มีแต่พุ่งเพ่งไปในทางที่จะเอาโลกธรรมโลกียธรรมลาภยศสรรเสริญโลกียสุขให้แก่ตนเองด้วยกลวิธีที่ซับซ้อนที่เขาสร้างกันมาแล้วก็เรียนรู้ตามแล้วก็เอามาใช้ให้แก่ตนแก่ตน แทนที่จะเลิกโลกียะ เลิกไม่หลงติดลาภยศสรรเสริญโลกียสุข มาเป็นอย่างที่เราพากันเป็น ลาภมากอยู่แต่ว่าเราไม่เอามาเป็นของตัวสร้างสรรค์ได้มากๆมีสมรรถภาพดี มีความรู้มากๆเชิญแต่ยิ่ง เกื้อกูลผู้อื่นเป็นคุณค่าซับซ้อน เข้าใจสัจธรรมแล้วก็ทำอย่างจริงใจจริงจังแม้มันมีกิเลสก็ฝึกฝนอบรมตนล้างกิเลสที่มันไม่ทำเต็มที่ออกไปเรื่อยๆอย่างที่เราพากันเป็นอยู่ สังคมอย่างที่เราเป็นกันอยู่นี่ พยายามมาปฏิบัติสร้างสรรค์แล้วก็ไม่สะสมไม่กอบโกยแจกออกไปข้างนอกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่เราก็เลี้ยงดูพวกที่พอมีชีวิตอยู่ข้างในก่อนละ เลี้ยงดูแล้วเสร็จก็เหลือเฟือหรือว่าพอจะพัดสะพัดออกไปเกื้อกูลข้างนอกได้ก็สะพัดออกไปให้มันเป็นบุญเป็นกุศลไม่ไปเทศไปเอาเปรียบเอารัดเขาอีก ซ้อนเชิงอยู่อย่างนี้เราก็ทำกันอยู่อย่างนี้ได้ขนาดนี้ทุกวันนี้อาตมาว่ามันเป็นผลที่ชัด อาตมาพูดอย่างนี้พวกคุณเทียบดูเปรียบดูเอาสภาวะจริงมา วัดดูสิว่าอาตมาพูดจริงหรือไม่จริง แล้วมันมีจริงไหมมันโตนะที่จริงมันโตพอเห็นได้กันเลยในพวกเรานี่ดูได้ชัด ข้างนอกเขาก็ยังไม่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยเข้ามาซะด้วยนะฟังแต่ข่าวลือข้างนอกโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยเขา โฆษณาไปข่าวมาว่าพวกเรานี่นะ ขนาดคนจะไปเติมน้ำมัน พวกเราเนี่ยไปเติมน้ำมันที่ ปั๊มน้ำมัน พวกเราก็นั่งไปในรถด้วยเห็นพวกคนทำงานในปั๊ม เราก็มีใจดีเอาหนังสือ ที่เราพิมพ์นี่แหละเป็นหนังสือที่จะแจกบอกแล้วว่าธรรมะนี่มันขาดแคลนในโลกแล้วก็แจกอาหารหรือแจกสื่อที่จะให้ธรรมะเนี่ยเอาหนังสือธรรมะเนี่ยแจก เจ้าของปั๊มเขาเห็นซื้ออะไร ไม่ให้เอาไม่ให้รับเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้ อำนาจความกลัวมันก็แสสะพัดไปรู้หมดแล้วเดี๋ยวนี้อโศกนี่เป็นตัวที่จัดไกลเชียวนะ เขาโฆษณาได้ผลมากเลยอย่าแตะเชียวนะ ห่างไกลเชียวนะอะไรอะไรเป็นของอโศกนี่ยุยานะ ระวังนะเชื้อโรคยิ่งกว่าเอดส์เลย เหมือนเชื้อโรคยิ่งกว่าเอดส์เลยเดี๋ยวนี้ได้อย่างนั้นเลย นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเขาเล่าให้ฟังข้อมูลเป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้ นะระมัดระวังเลยนะอย่าเชียวนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพราะทางโน้นออกข่าวออกคราวว่าโอ้โหโศกนี่ร้ายประชุมกันนี่ตำรวจ38นายนายตำรวจโทรทัศน์ถ่ายให้เห็นด้วยนะแต่ละคนมีดาวมีมงกุฎมีอะไรครอบนี่นายตำรวจผู้ใหญ่38นายประชุมกันถ่ายโทรทัศน์ให้ดูเห็นไหมเป็นข่าวประชุมกันทุกวันทุกวันทุกวันวางแผน เพื่อที่จะ ปราบ เนี่ยต้องร้ายแน่เลยโอ้โหต้องรุนแรงเขาก็กลัวสิคนเรามันมีปฏิภาณเหมือนกันรู้ว่าอะไรควรกลัวควรรัก ควร หลีกเว้นหรือว่าควรเข้าไปหาวิธีการพวกนี้เป็นวิธีการ ได้ผลจริงๆเลย เพราะพวกคุณเดี๋ยวนี้เนี่ยหน้าตายิ่งกว่ายักษ์แล้ว หน้าตานี่เขาสร้างให้คนอื่นเขามองเห็นสร้างจิตวิทยาสังคม ให้เห็นหน้าตายิ่งกว่ายักษ์ อาตมาก็สงสารเขานะมันเป็นบาปนะถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามมันไม่ถูกต้องตามสัจธรรมมันก็เป็นบาปก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดอย่างนี้จะหาว่าส่อเสียดหาเสียงอีกหรือเปล่าเดี๋ยวก็มีคดีเพิ่มอีกก็ไม่รู้ อาตมาก็มีข้อหาอยู่ข้อเดียว พวกคุณถูกจับไปหมดแล้วเนี่ย จะมีข้อหาอื่นอีกหรือไม่ก็ยังไม่รู้เลย เอาละจะเป็นยังไงก็ชีวิตนี้ก็แค่ตายอาตมาไม่มีปัญหาอาตมาก็อยู่กับสัจจะ จะเป็นจะตายก็ตายกับสัจจะให้อาตมาเบี้ยวสัจจะนั้นอาตมาก็ขอตายดีกว่าไม่เบี้ยวสัจจะ เอาเรื่อง จริงอย่างเงี้ย นะเรื่องอื่นไม่เอาเอาเรื่องสัจจะเรื่องใดที่มันดียังไงก็บอกเหตุผลพวกคุณน่ะ ที่มันนั่งอยู่ที่นี่ใครฉลาดใครโง่ก็ฟังเอา เท่าที่อาตมามีความจริงพูดกันได้ ถ้าโลกนี้ไม่พยายามยืนยันสิ่งที่ดีนี้ไว้กันแล้วแล้วอะไรมันจะเหลือ ต่างคนก็ต่างไปเป็นคู่แย่งคู่ชิงกันอยู่ในสังคมโลก แย่งลาภยศสรรเสริญโลกียสุขกันอยู่อย่างนั้น มันน่าเบื่อ แล้วเขาก็ไม่เบื่อกัน พวกคุณคิดว่าคุณจะเบื่อกันใช่ไหมเนี่ย มันหลอกอาตมาเปล่า นะคิดว่าจะเบื่อโลกียะใช่ไหม มันทำเป็น ลอยหน้าลอยตา แต่ถึงยังไงอาตมาก็เชื่อว่าพอคุณมีญาณปัญญาพอจะเข้าใจเพราะมันทวนกระแสอยู่จริงๆที่อาตมาพูดนี่ทวนกระแสมันไม่ใช่โลกียะมันไม่ใช่โลก นี่มัน ทวนกระแสโลกียะทวนกระแสโลก เราจะมาเป็นอย่างนี้แล้วเราพอใจจริงไหม มันสงบระงับอยู่แล้วมันเป็นวงสังคมมนุษย์อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอาตมาถึงพูดได้ว่าพวกเรานี่มีไม่ใช่คนเดียว เป็นร้อยๆพันๆแล้วมันก็อยู่เป็นสังคมที่ไม่ค่อยโลภเนี่ยมันก็อยู่ได้ เรียกว่าไม่ค่อยโลภจะไปเรียกว่าไม่โลภเลยไม่ได้เพราะยังมีคนโลภอยู่บ้าง โลภน้อยลงไม่ค่อยโลภอย่างนี้มันก็อยู่ได้ของมันและโลกที่ทำได้สังคมที่โตๆมันก็มีโลภอยู่ผสมอยู่สำหรับคนที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่ค่อยโลภสังคมที่ไม่ค่อยโลภทั้งนั้นแหละจะไปเรียกว่าสังคมคนไม่โลภจะไปพูดเถอะนะมันมากไป สังคมไหนมีสังคมคนไม่โลภ มีแต่พระอรหันต์หมด พระอรหันต์หมดอยู่คนเดียวได้ที่ไหนตามวินัยพระพุทธเจ้าแล้วต้องบิณฑบาตกินด้วย ก็ต้องอยู่กับคนที่เป็น ทายกปฏิคาหกด้วยกัน ก็ต้องเกื้อกูลกันไป ก็เรียกว่าสังคมนั้นก็มีทั้งทายกปฏิคาหกก็ต้องมีผู้อื่นด้วยไม่ใช่มีแต่พระอรหันต์พระอรหันต์อยู่จริงๆตามระบบพระพุทธเจ้าแล้วอยู่ไม่ได้ อยู่โดยที่เรียกว่าไม่เกี่ยวข้องกับทายก ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่จะเกื้อกูลฆราวาสก็ดี ผู้อื่นที่จะ อุปถัมภ์เกี่ยวข้องกัน ช่วยเหลือกัน เรามีชีวิตอยู่เนื่องด้วยผู้อื่น ต้องมีชีวิตอยู่เนื่องด้วยผู้อื่นทั้งนั้น นี่เป็นลัทธิพระพุทธเจ้า ไม่เนื่องด้วยผู้อื่นเอาตัวเดียวคนเดียวไปขุดรูอยู่ป่าเขาไหนก็อยู่เลยเก็บผลไม้หล่นกินก็ตามพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นความเสื่อมแล้วของพระพุทธเจ้าแม้ก็จะเก็บผลไม้หล่นกินยังไม่ต้องไปขุดไปฝังไป แย่งไปชิงเอาอะไรลอกเอาของตกของหล่นทิ้งกินอย่างนั้นก็ถือว่าเสื่อมแล้วเป็นความเสื่อมประการที่หนึ่งแล้วของศาสนาพระพุทธเจ้า คิดดูสิถ้าคุณไม่เข้าใจคุณไม่มีญาณปัญญาคุณไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมไปเก็บผลไม้หล่นในป่ากินเนี่ยมันโอ้โหวิเศษแล้วเนี่ยไม่เบียดเบียนใครแล้วเนี่ย ท่านว่าตรัสว่าเป็นความเสื่อมประการที่หนึ่ง ถ้าผมไม่แนะนี่คุณจะนึกออกไหม ว่ามันความเสื่อมอย่างไรอ่ะ ไปเก็บผลไม้หล่นกินในป่าเนี่ยมันเป็นความเสื่อมอย่างไม่ได้เบียดเบียนใคร แม้แต่ผลไม้ยังไปเบียดเบียนมันเลยมันทิ้งแล้วมันหล่นลงมาก็มีแต่รังจะเน่า แล้วเราก็เก็บแค่นั้นมากินเนี่ยยังบอกความเสื่อมของพระพุทธศาสนาประการที่หนึ่งเสื่อมยังไง มักน้อยสันโดษออกปานฉะนั้น ถ้าผมไม่ได้รับความคำสอนนี้มาจากพระพุทธเจ้าผมก็ไม่รู้ ที่ผมรู้เนี่ยผมก็ได้รับคำสอนจากพระพุทธเจ้ามาอธิบายคุณฟัง มันไม่ใช่การรู้เองหรอกแต่ชาตินี้ผมไม่ได้มีอาจารย์สอนเหมือนผมรู้เอง แต่ผมบอกคุณอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องอย่ามาถามต่อนะว่าท่านสอนเมื่อไหร่เวลาไหนณที่ไหน อย่ามาถามผมนะ เป็นเรื่องคุณเข้าใจได้ไหมด้วยเหตุผลว่า เก็บผลไม้หล่นกิน ไปอยู่ป่าแล้วเก็บผลไม้หล่นกินเท่านั้นเนี่ยยังเป็นความเสื่อมของศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าผมไม่บอกคุณจะเข้าใจได้อย่างไร ลองคิดดูสิ ฤาษียังสู้ไม่ได้เลยฤาษีขนาดไหนฤาษีขนาดนี้ต้องฤาษีชั้นอ๋องแล้วจะผลไม้หล่นกินไม่ยุ่งกับใครเนี่ย ยอดพิเศษแล้วไม่เบียดเบียนแม้แต่ต้นไม้ไม่เด็ดเขา ลูกเขายังไม่มีใจให้เราเราก็ไม่เอาเขาต้องหล่นมาให้ก่อนค่อยเอา โอ้ยอดเยี่ยมนะ เห็นไหมพูดให้ฟังนะคุณจะเข้าใจเพราะงั้นศาสนาพุทธเจ้าเป็นศาสนามนุษยสัมพันธ์มีทายก คาหกมีผู้รับผู้ให้เกี่ยวเนื่องกันมีบุญมีคุณต่อกันมีประโยชน์ต่อกัน อย่าไปทำอย่างลักษณะนั้นไม่ใช่พุทธ ลักษณะนั้นฤาษี ลักษณะพุทธเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยคุณจะเข้าใจมากขึ้นลึกซึ้งขึ้น นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องตื้นเรื่องเขินเรื่องลึกซึ้งมาก และเราก็ได้พิสูจน์กันอยู่ขนาดนี้นี่อย่างที่ถูกทางอาตมาก็พาทำมาขณะนี้อาตมาว่ามีประโยชน์ต่อสังคมมากมายเหลือหลายที่เราก็พูดไปแล้วเดี๋ยวก็จะหาว่าคุยทวงบุญทวงคุณอีก หนังสือพิมพ์ก็ยังลงเลย <laughs> เมื่อวานนี้อะไร มติชนยังลงเลย นายรักหรือโพธิรักไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเรียกนายรักมั่งโพธิรักมั่ง โว ทวงบุญทวงคุณ พูดอะไรก็ไม่ได้ พูดอะไรก็ผิดหมด พูดสัจจะอะไรก็ไม่ได้ผิดหมด <laughs> ดูเนี่ยแม้แต่เดลินิวก็ลง ลุย อโศกจับชาวอโศกจับสาวกอโศกลุย แม้ฟังแล้วข้างนอกนี่นะอยู่นู่นนะไกลปืนเที่ยงนะอ่านข่าวแล้วลุยโอ้โหคงถือปืนกันคนละกระบอกกระบอกก็มีปืนกลด้วยนะเข้ามาแล้วก็ พอ เอาผู้ที่จะจับ เคลื่อนขบวนมาถึงมีรถแทงรถถังตามหลังด้วยมาถึงก็ ปรี๊ด จังก้าเลยจับลุย แหลกเลยอย่านิ่ง นิ่งหยุด คงอย่าแม่วาดภาพปานฉะนั้นเลยนะคำว่าลุยนะ โอ้โหยังกันในหนังเลยนะ คำว่าลุยเนี่ยทั้งที่ปะโถเราสงบจะมาก็มาต้อนรับอย่างดีด้วยนี่ไม่รู้จะทานข้าวกันมาหรือเปล่าได้เตรียมข้าวไว้ต้อนรับผู้ที่ท่านมาหรือเปล่า ก็คงจะไม่แล้วนะ ท่านมีอยู่มีกินของท่านมากมาย ก็ไม่ต้องเตะตดข้าวน้ำเราก็น้ำน้ำเอาท่าเตรียมน้ำท่าตอนรับบ้างเป็นธรรมดา คือเรื่องของเรื่องนี่นะอาตมาพูดนี่ไม่ได้โกรธได้แค้นอะไรไม่ได้เกลียดได้ชังอะไรหรอกพูดให้พวกคุณฟังดัง ตามเป็นจริงแล้วว่า คนเราไม่รู้นี่เขาก็ทำด้วยความไม่รู้อวิชชาเขาก็เข้าใจอย่างนั้นเขาก็ว่าเขาทำดี อาตมาก็เห็นใจอยู่ก็เมตตาสงสารไม่รู้จะทำยังไง มันทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้น ผู้ใดมั่นใจในสัจจะเข้าใจในกรรมสกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันุทุกรรมปฏิสรโนก็สร้างไป สั่งสมกรรมไป กรรมดีให้ชัด กุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาหรืออกุศลกรรม กุศลกรรมมาก็ได้ อกุศลกรรมมาเข้าใจอย่าไปทำสิ่งที่ชั่วอย่าไปทำสิ่งที่มันผิดเพี้ยนจากที่เราเห็นจริงแล้วว่าอันนี้เป็นประโยชน์คุณค่า